Good morning, my friend. Good morning, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ Hello Saturday นะคะ เออแดดดี แดดดีโคตรๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวมันไม่ทำงานไม่เป็นไรเอาไลฟ์ก็แล้วกันนะคะชีวิตนะชีวิตคนเราจะอยู่รอดนะคะเพื่อนๆชีวิตคนเราจะอยู่รอดนะคะ คุณต้องทานอาหารใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพื่อนๆนะคะทานก็ไม่ต้องทานมากนะคะนะคะโยเกิร์ตนะคะข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองขนมปังแซนด์วิชนะคะ low fat calorie นะคะ low sugar without sugar นะคะนะคะ ตัวนี้นะคะแซนด์วิชนะคะนิดหน่อยพอนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะสุดท้ายด้วยกาแฟนะคะส่วนละทุกคนทานอาหารเช้าเสร็จใช่ไหมคะ Good afternoon นะคะ Good afternoon from North Scandinavian นะคะnot top of the world นะคะ top of the world เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ North Scandinavian นะคะข้างหน้าพี่คิมมีอะไร ข้างหน้าพี่คิมก็มีนะวิตามินอาหารเสริมนะคะ น้ำมันตับปลา OMG 3นี่นะ OMG 3นะคะ แล้วก็มัลติวิตามิน OMG 3มัลติวิตามิน 40 แร่ธาตุนะคะ 40 function of the vitamin นะเรา can supplement นะคะ supplement body นะคะ supplement body นะคะ ไม่ต้องรอให้แก่ตายแล้วค่อยกินแล้วเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องรอให้แก่ตายแล้วค่อยกินนะคะ ไม่ต้องรอให้โอ๊ยอายุมากแล้วค่อยกินนะคะแต่ว่าราคาสูงไหมราคาค่อนข้างก็ไม่สูงนะคะ ราคาค่อนข้างไม่สูงไม่ถึง 2,000 บาทนะคะOMG 3โอเมก้า 3นะคะ ไม่ถึง 2,000 บาทตัวนี้ก็มัลติวิตามินนะคะ 40 แร่ธาตุนะคะไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอกินยามแก่นะคะ คุณกินตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะหลุดจากท้องพ่อท้องแม่เอาแวะเอาแวะมาคุณเริ่มกินได้เลยนะคะ เพราะว่าวิตามินอาหารเสริมสามารถกินได้ตั้งแต่ทารกยันคนแก่นะคะ ตั้งแต่ทารกนะคะ สามารถกินได้ตั้งแต่ทารกยันคนแก่นะคะ ไม่จำเป็นว่าโอ้รอแก่แล้วค่อยมากินนะคะพอดีตายก่อน <laughs> ตายก่อนได้กินนะคะ เออ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แดดดีโคตรๆนะคะ Good afternoon นะคะ Good afternoon from North Scandinavian นะคะ เออตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงเย็นนะคะ แดดก็สตันหน้ากับเจ๊นะคะ แดดสตันหน้าแรงมากๆกับพี่เทมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาทานวิตามินอาหารเสริมด้วยกันนะคะ โอ้ย คันจมูก โอ้นะ ไม่จำเป็นต้องใส่แว่นตานะคะ วันนี้ขี้เกียจใส่แว่นตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปพบลูกค้านะคะ ออกไปพบลูกค้านะคะ Have to Saturday Sunday I'm work นะคะ I'm work นะคะ ไม่ใช่ lay down in the house do nothing นะคะ <laughs> นะคะ Saturday Sunday ก็ต้อง work นะคะ อันนี้ก็เป็นแคลเซียมนะคะ แคลเซียมแมกนีเซียมนะคะ แคลเซียมแมกนีเซียมตัวนี้ เห็นเปล่าเพื่อนๆ ตัวนี้กระดูก กระดูก กระดูก ไขข้อกระดูกนะคะ ไขข้อกระดูกนะคะ แล้วก็วิตามินซีนะคะ แต่เซตทั้งเนี้ยเซตทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะเซตทั้งหมดนี้พี่คิมทานเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันนะคะทานมาตั้งแต่คลอดลูกนะคะ ตั้งแต่คลอดลูกใหม่ๆ จนปัจจุบันนี้ก็ ร่วม50ปีแล้วเนาะ เออนะคะ ร่วม50ปีแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็น breakfast นะคะ มันไม่มีที่จะวางก็ต้องวางบนระเบียงหล่นไปหัวใครหัวมันเดี๋ยวรับเอาไปเด้อวันนี้ <laughs> นะคะ วันนี้ก็สดชื่นมากๆนะคะ sun shining sun shining นะคะ2-3วันนี้นะคะ ตั้งแต่พฤหัสนะคะพฤหัสศุกร์เสาร์วันนี้ Happy Saturday นะคะ Happy Weekend Happy Saturday เลยนะคะ เพราะว่า แดดนะคะ power solar ultraviolet แม่ง strong strong โคตรๆเลยนะคะวันนี้แล้วก็ shining ตั้งแต่ 8 o'clock in the morning นะคะ 7 o'clock 8 o'clock in the morning until now and now it's about 3 4 o'clock in the afternoon, right? The climate is not so warm นะคะ because the temperature from the power of the solar sun almost about 15 to 20 Celsius นะคะ ความร้อนแรงของ power solar sun นะคะแล้วก็แต่อากาศก็เย็นนะคะ อากาศเย็นสบายเหมือนแบบอยู่ในห้อง air condition เลยค่ะ อากาศมันแบบ perfect excellent นะคะ September นะคะ September mo นะคะ September mo นะคะ It's most beautiful นะคะ September นะคะ แล้วก็ October ก็ฤดูใบไม้ผลินะคะ September นี่สุดยอดนะคะ October ฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็เหมือนก็สวนก็มีแดดนะคะ ใบไม้จะเป็นสีเหลืองสีทองค่ะนะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองสีทองนะคะ นี่คือ เทพเจ้าให้ประทานพรนะ เทพเจ้าประทานพรให้กับมนุษย์ปุถุชนที่อยู่ในขั้วโลกเหนือนะคะ มันต้องมีอะไรที่balance นะคะเขาเรียกว่า natural balancing นะคะ natural balancing นะคะหมายถึงว่าขั้วโลกเหนือมีทั้ง snow หิมะนะคะ storm snow หิมะ แล้วก็ขาหนาวนะคะ30-40 องศาลบใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็มีสิ่งทดแทนให้กับเราเหมือนกันนะคะ คือnatural balancing นะคะ natural balancing give your life to be Perfect นะคะ Give your life to be perfect เอาแล้วกันเนาะนะคะ ก็ natural balancing ก็นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ เห็น ไอ้ที่เห็นนะคะ ก็คือตั้งแต่ June July นะคะ June July August September อันนี้ the end of September นะคะ end of September นะคะ perfect excellent เลยนะคะ พี่กิมก็มายืนเมาส์มอย แล้วก็วันนี้ก็นอนอาบแดดทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ นอนอาบแดดตั้งแต่เช้านะคะ 7-8 โมงเช้าอาบแดดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้แดดแรง แดดดีโคตรๆ นี่คือวิตามินอาหารเสริมนะคะ ที่ supplement ร่างกายของพี่คิมนะคะ อย่าลืมทานนะคะ OMG 3 นะคะ น้ำมันตับปลานะคะ ช่วยเรื่องการอักเสบภายในและทุกส่วนของร่างกายนะคะ วิตามินอาหารเสริม 40 แร่ธาตุตัวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยแรกเกิด หรือวัยดึก วัยถึก วัยเฒ่า วัยแก่ วัยหง่อมนะคะ จะอายุเท่าไหร่คุณก็ต้องทานนะคะ เพื่อการอยู่รอดของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะ น้ำมันตับปลา OMG 3 มันช่วยลดการอักเสบทุกอย่างในร่างกายนะคะ สร้างกระดูกให้แข็งแรง คุณดูว่ามนุษย์ไวกิ้งนะคะ มนุษย์ไวกิ้งมันแข็งแรงขนาดไหน เอาเดี๋ยวมาค่อยอธิบายในรอบสอง แค่นี้เนาะ โอเค อย่าลืมนะคะ ทานกันทุกคนนะคะ อยากมีสุขภาพแข็งแรงต้องทานวิตามินอาหารเสริม ปัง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 ค่ะ